สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ สิบจุดสาม จำนวนนับ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน อ่า เด็กๆ มาดูกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ช่วยนับนะคะ ขนมเค้กนะคะ แต่ละกองนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ อ่า เด็กๆ นับตามคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อ่า เค้กหนึ่งกองจะมีอยู่ สิบ ชิ้นนะคะ เด็กๆก็สามารถนะคะ นับทีละ สิบ ได้เลยนะคะ อ่า เด็กๆนับเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สามสิบ กับอีกหนึ่งชิ้นนะคะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ในข้อนี้เขาบอกว่าคุณแม่ทำขนม สามสิบ กับหนึ่งเป็น อ่า สามสิบ กับหนึ่ง รวมเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ สามสิบเอ็ด เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกอมนะคะ หรืออมยิ้มนะคะ แต่ละกองนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่คะลูก เด็กๆนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ มีจำนวน สิบ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ นับครั้งละ สิบ หรือทีละ สิบ ได้เลยนะคะลูก อ่ะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สามสิบ กับอีกเท่าไหร่คะลูก เด็กๆช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ กับอีกเก้านะคะ ในข้อนี้เขาบอกว่าแม่คะมีอมยิ้ม สามสิบ กับเก้า เป็น สามสิบ กับเก้า รวมเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ สามสิบเก้า เก่งมากค่ะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าพ่อคะมีลูกโป่ง สี่สิบ กับสาม เป็น อ่า เด็กๆคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ กับอีก หนึ่ง สอง สาม รวมเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ ลิงจ๋อเก็บมะพร้าวได้ ได้กี่ผลคะลูก อ่ะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะ กองหนึ่งมีกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กองหนึ่งมีสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถนับครั้งละสิบได้เลยนะคะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบกับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่สิบกับหก รวมเป็นเท่าไหร่คะลูก สี่สิบหกค่ะ เก่งมากค่ะลูก อ่า แบบฝึกหัดในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เราจะมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกันนะคะ เด็กๆ อ่า เริ่มจากนะคะ แท่งหลักสิบค่ะ หนึ่งแท่งจะมีอยู่เท่าไหร่คะ เด็กๆ จำได้ไหมคะ อ่า แท่งหลักสิบนะคะ หนึ่งแท่งก็จะมีอยู่จำนวนสิบนะคะ เราก็สามารถนับทีละสิบได้เลยนะคะ อ่า เด็กๆ ช่วยคุณครูนับค่ะลูก หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สามสิบกับอีกหนึ่งนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะลูก สามสิบเอ็ด เก่งมากค่ะ ในช่องแรกนะคะ เขาจะให้เราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เด็กๆลงมือเขียนได้เลยค่ะลูก อ่า ส่วนช่องที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะลูก อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะลูก จากแท่งหลักสิบนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สามสิบกับอีกเท่าไหร่คะลูก อ่า เด็กๆช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามสิบกับเจ็ด เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ สามสิบเจ็ด เก่งมากค่ะ เด็กๆก็เขียนเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ลงไปในช่องแรก ช่องที่สองเขียนเป็นอะไรคะลูก ตัวเลขไทยนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อ่า จากข้ามนะคะ เด็กๆ อ่า ช่วยกันนับค่ะลูก หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ อ่า สี่สิบ กับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่สิบ กับอีกสาม รวมเป็น สี่สิบสาม นะคะ เด็กๆก็เขียนเลขฮินดูอาราบิกลงในช่องแรก ส่วนช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ เขียนเป็น ตัวเลขไทยนะคะลูก ต่อไปค่ะ อ่า เด็กๆช่วยกันนับค่ะลูก จากแท่งหลักสิบค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบกับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบกับอีกเก้าเป็น สี่สิบเก้านะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็เลขไทยนะคะ ต่อไปค่ะลูก อ่ะ มาช่วยกันนับจากแท่งหลักสิบนะคะลูก หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่า เป็นเท่าไหร่คะลูก ห้าสิบนะคะ อ่ะ เด็กๆก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยลงไปได้เลยนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ อ่า แบบฝึกหัดที่สามเขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปตามจำนวนที่กำหนดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้คุณครูจะอ่านให้นะคะ ลูกเด็กๆอ่านตามนะคะ สามสิบสอง สามสิบสอง เด็กๆต้องกาเครื่องหมายกากบาทนะคะ ทับรูปตามจำนวน สามสิบสอง นะคะ ในข้อนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ในกรอบนะคะ จะมีภาพปลานะคะ แต่ละกรอบจะมีภาพปลาอยู่กี่ตัวคะลูก อ่ะ ลองนับเพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แต่ละกรอบจะมีปลาอยู่ สิบ ตัว ดังนั้นเราสามารถนับครั้งละ สิบ ได้เลยนะคะ เด็กๆ อ้าว เริ่มเลยค่ะ หนึ่งสิบ อ่า นับไปด้วยกากบาทไปด้วยนะคะ สองสิบ สามสิบ อ้าว สามสิบ กับอีกกี่ตัวคะลูก กับอีกหนึ่ง สองนะคะ สามสิบ กับอีกสองตัวนะคะ เป็นสามสิบสอง อ่า มาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้เขาให้จำนวน สามสิบหก มา เด็กๆเห็นไหมคะ เลขสามไทยกับเลขหกไทยนะคะ อ่านว่า สามสิบหก อ่า อันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ในกรอบหนึ่งนะคะ จะมีนกอยู่กี่ตัวคะ เด็กๆลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบตัวนะคะ ดังนั้นเด็กๆสามารถนับแต่ละกรอบนะคะ สามารถนับได้ครั้งละสิบหรือทีละสิบนะคะ ได้เลยนะคะ ในข้อนี้เขาให้จำนวน สามสิบหก มานะคะ อ่า เด็กๆมาเริ่มนับกันเลยค่ะลูก หนึ่งสิบ นับแล้วกากบาทไปด้วยนะคะลูก สองสิบ สามสิบ สามสิบกับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามสิบกับอีก หกนะคะ ก็จะรวมเป็น สามสิบหก เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาให้จำนวน สี่สิบ มานะคะ เห็นไหมคะ ในภาพเขาจะให้รถมานะคะ ในกรอบนะคะ สีชมพูนะคะ ดูซิว่าในกรอบสีชมพูนี้นะคะ มีรถอยู่จำนวนเท่าไหร่ อ่ะ เด็กๆนับค่ะ เป็นการทบทวนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ในกรอบสีชมพูจะมีรถอยู่ทั้งหมดนะคะ สิบ คันนะคะ ในแต่ละกรอบนะคะ ดังนั้นเราสามารถนับครั้งละ สิบ ได้เลย หรือนับทีละ สิบ ได้เลยนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ เด็กๆกากบาทไปด้วยเลยได้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ สามสิบ สี่สิบ นะคะ อ้าว ครบหรือยังคะลูก ครบแล้วนะคะ จำนวน หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ แล้วก็สี่สิบ นะคะ ครบจำนวนตามที่เขากำหนดให้นะคะ อ่า มาดูแบบฝึกหัดที่ สิบจุดสี่ นะคะ เขาบอกว่าจำนวนนับ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาทำจำนวนนับ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย กันบ้างนะคะ เด็กๆในแบบฝึกหัดที่ สิบจุดสี่ ข้อหนึ่ง เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน อ่า เด็กๆมาช่วยคุณครูนับภาพนะคะ ในกรอบนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า ดอกไม้ในกรอบสีชมพู แต่ละกรอบนะคะ มีอยู่จำนวนเท่าไหร่เนาะ อ่า เด็กๆลองนับสิคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ดังนั้นเราสามารถนับทีละสิบได้เลยใช่ไหมคะลูก อ่า เริ่มนับนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ กับอีกเท่าไหร่คะลูก อ่า หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบ กับสามเป็น เก่งมากค่ะ ห้าสิบสาม นะคะ ในช่องแรกนะคะ เขาจะให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เด็กๆ เขียนลงไปได้เลยนะคะ ช่องที่สองค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ส่วนช่องที่สามเขียนเป็นตัวหนังสือ อ่ะ เด็กๆมาเขียนสะกดตามคุณครูนะคะ หออาหาไม่โทห้า สออิบอสิบ สออามอสาม ห้าสิบสาม ข้อต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับผึ้งนะคะ ในกรอบนะคะ หนึ่งกรอบนะคะ จะมีผึ้งอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบตัว ดังนั้นเราสามารถนะคะ นับทีละสิบได้เลยนะคะ อ่ะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะลูก หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ กับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดสิบ กับอีกสี่เป็น เก่งมากค่ะ แปดสิบสี่ ในช่องแรกเราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ช่องที่สองเป็นตัวเลขไทย ช่องที่สามเป็นตัวหนังสือ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ ปอแอดอแปด สออิบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ แปดสิบสี่ เก่งมากเลยค่ะ อ่า ในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย หรือตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือเราก็ต้องเป็นไงคะ มานับจำนวนก่อนนะคะลูก อันนี้เขาจะให้แท่งหลักสิบมานะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ แท่งหลักสิบนะคะ หนึ่งแท่งจะมีอยู่จำนวนสิบนะคะ ดังนั้นเราจะสามารถนับทีละสิบได้เลยนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เรามานับกันเลยนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบกับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสิบห้า นะคะ อ่า ในช่องแรกนะคะ เขาใส่จำนวนตัวเลขฮินดูอาราบิกไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใน ในช่องที่สองนะคะ เขาให้ใส่เป็นตัวเลขไทยนะคะ เด็กๆก็เขียนจำนวน หกสิบห้า ลงไปได้เลยนะคะลูก เขียนเป็นตัวเลขไทย แล้วก็ตัว หนังสือในช่องสุดท้ายนะคะ อ่า เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ หออกกอหก สออีบอสิบ หออาหาไม่โทห้า หกสิบห้า อ่า ข้อต่อไปค่ะ เด็กๆนับตามคุณครูนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อ้าว เจ็ดสิบกับอีกเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ดสิบกับอีกเก้านะคะ เป็น เจ็ดสิบเก้านะคะ ในช่องแรกเขียนเป็นตัวเลขอะไรคะลูก ฮินดูอาราบิกนะคะ จำนวน เจ็ดสิบเก้า ช่องที่สองเขียนเป็นตัวเลขอะไรคะลูก ตัวเลขไทยนะคะ ส่วนช่องที่สามเขามีตัวหนังสือมาให้แล้วนะคะ เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ กอเอดอเจ็ด สออีบอสิบ กอเอาเกาไม่โทเก้า เจ็ดสิบเก้า อ่า ข้อต่อมานะคะ เด็กๆนับแท่งหลักสิบนะคะ ตามคุณครูค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อ้าว เก้าสิบกับอีกเท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม เก้าสิบ กับอีกสามเป็น เก้าสิบสาม นะคะ อ่า ในช่องแรกเขาใส่ตัวเลขฮินดูอาราบิกให้แล้วนะคะ เด็กๆก็ไปเขียนนะคะ ในช่องที่สองนะคะ เป็นตัวเลขไทยนะคะ จำนวน เก้าสิบสาม นะคะ ส่วนช่องที่สามเขียนเป็นอะไรคะลูก ตัวหนังสือนะคะ เด็กๆสะกดตามนะคะ แล้วก็เขียนลงไปด้วยค่ะ กอเอาเกาไม่โทเก้า สออีบอสิบ สออามอสาม เก้าสิบสาม อ่า ต่อไปค่ะลูก อ่า นับตามนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สาม สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบกับอีกเท่าไหร่ลูก แปดสิบกับอีกหนึ่งนะคะ เป็น แปดสิบเอ็ด เก่งมากค่ะ อ่า ในช่องแรกเราจะเขียน อ่า จำนวนอะไรลงไปคะ แปดสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เลยนะคะ ส่วนช่องที่สองเขามีตัวเลขไทยมาให้แล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียน ในช่องที่สามเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ จำนวน แปดสิบเอ็ด เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ ปอแอดอแปด สออีบอสิบ อเอดอเอ็ด แปดสิบเอ็ด อ่า มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ เด็กๆนับตามคุณครูนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบกับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสิบกับอีกแปดเป็น แปดสิบแปด นะคะ ในช่องแรกเด็กๆไม่ต้องเขียนเลขฮินดูอาราบิกลงไปนะคะ เพราะเขาให้จำนวนมาแล้ว ในช่องที่สองเด็กๆเขียนจำนวน แปดสิบแปด เป็นตัวเลขไทย และช่องที่สามเขียนเป็นตัวหนังสือ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ ปอแอดอแปด สออีบอสิบ ปอแอดอแปด แปดสิบแปด เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้นะคะ จำนวนนับ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ และจำนวนนับ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ